ธนาคารไทยพาณิชย์ไปด้วยกันไปได้ไกล Home Solution Center ศูนย์บริการเรื่องบ้านครบวงจรจาก SCG เวลา 17 นาฬิกากลับมาเนรมิตกันต่อครับทีมช่างสีขาวก็เริ่มติดตั้งในส่วนของที่วางกระถางต้นไม้ด้วยไม้พื้นสมาร์ทวูดที่มีคุณสมบัติทนแดดทนฝนปลวกไม่กินที่สำคัญสามารถรับน้ำหนักกระถางต้นไม้ได้สบายๆทนทานเพราะผลิตจากไฟเบอร์ซีเมนต์และไม่ผสมใยหินที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งอีกด้วยหลังจากที่ติดตั้งขอบฝังดินแล้วตอนนี้ทีมช่างก็เริ่มวางบล็อกปูถนนกันแล้วครับ งานรุดหน้าไปมากทีเดียว ทางด้านทีมสีขาวก็กำลังหารูปมาใช้เป็นต้นแบบในการตกแต่งเสาภายในโรงเรือน คุณหมอนี่วาดรูปเก่งจริงๆครับโอ้โหวาดลวดลายเป็นเถาวัลย์ เพิ่มความสวยงามและดูกลมกลืนกับธรรมชาติครับ ตั้งใจวาดจริงๆครับคุณมารียา ทางด้านทีมสีแดงยังคงเร่งมือในส่วนของหลังคากันต่อครับรวมถึงการติดตั้งไม้สมาร์ทวูดที่ใช้เป็นระแนงไม้ แล้วเก็บรายละเอียดงานขอบไม้สมาร์ทวูดด้วยการโป๊ แม่น้อยและน้องหญิงเกรงว่าจะถูกแซงหน้าจึงขออาสามาวางบล็อกปูถนนด้วยตัวเอง สู้เกินร้อยจริงๆครับแม่ลูกคู่นี้
หนุกดี
เดี๋ยวครับผิด
ปิดด้าน
แสงตะวันลับขอบฟ้าไปแล้วแต่การเนรมิตยังคงดำเนินต่อไป มาดูในส่วนของระบบน้ำกันบ้างครับก่อนที่เราจะติดสปริงเกอร์สำหรับจ่ายน้ำเพื่อให้น้ำถูกส่งไปได้ทั่วถึงทั้งพื้นที่เพาะปลูกก่อนเราก็ต้องวางระบบน้ำในโรงเรือนเกษตรด้วยการเลือกใช้ท่อ PVC สีเทาในการส่งน้ำสำหรับงานเกษตร และประกอบท่อด้วยน้ำยาประสานท่อ PVC ซึ่งมีคุณสมบัติเด่นในเรื่องของเนื้อท่อที่เหนียวทนทานไม่กรอบแตกง่าย และใช้บอลวาล์วในการเปิดปิดควบคุมปริมาณน้ำแหละครับ จากนั้นเราก็ติดสปริงเกอร์รดน้ำเพื่อให้พืชที่เราปลูกได้รับน้ำอย่างทั่วถึงและสม่ำเสมอซึ่งจะทำให้พืชออกดอกออกผลดีมีคุณภาพช่วยประหยัดแรงงานและเวลาอีกด้วยนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะขอ
เป็นยังไงบ้างครับความคืบหน้าตอนนี้
ทราบความคืบหน้าโอ้ยงาม
ก็สีออกมาแล้ว
อ๋อทาสีแล้วเรียบร้อย
ฮะอันนี้ติดซิงค์แล้ว
ซิงก์ก็ทาติดกระเบื้องเรียบร้อยแล้วหมดเลย
ฮะ ครับผมมีแต่ยาแนวนิดนึง
มันสวยเนาะมันกลืนกันไปเลยนะคะดีจังเลยแล้วเดี๋ยวค่อยยาแนวเหรอคะ
ฮะ ฮะ
ครับก็เหลือยาแนว
ลาแนว
แต่ยาแนวไม่นานเนาะ
แป๊บเดียว
ฮะ
นอกนั้นก็
ฮะ
จริงๆ
เสร็จเกือบหมดแล้ว
อันมีของที่จะให้พี่ช่วยยิงให้พรุ่งนี้ค่ะ
ได้ฮะ
เดี๋ยวค่อยมายิงตอนเช้าแล้วกันเพราะว่า
ฮะ
ตอนนี้รอให้สีทาเสร็จแล้วแห้งก่อนดีกว่า ก็เดี๋ยวอันนี้ก็ช่วยสมาร์ทบอร์ดเดี๋ยวช่วยทาสีขาวด้วยได้ไหมคะ
เอาเป็นสีขาวแล้วกัน
ฮะฮะ
ถ้าทาคืนนี้
ต้องทาสีขาวทาเอาทาสีอยู่แล้ว
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวอันจะเอาอะไรไปแขวนแล้วมันเป็นสีสันถ้าอย่างนั้นมันจะได้ตัดกันสวยงามพื้นก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราเหลืออะไรบ้างคะพื้น
อาจจะเป็น คล้ายๆการจัดนิทรรศการหรืออะไรเล็กๆ คือเรียบร้อยแล้ว
เหลือตรงนี้ฮะ
เรียบร้อย
ก็เหลือตอนนี้โครงสร้างก็
เหลือ
โครง
ลวด
เกือบสัก 90% ก็คือมุ้ง
สร้าง โครงสร้างเสร็จแล้ว
ตัวจะต้องติดลวด
ฮะ ฮะ
กันแมลง นอกนั้นก็เสร็จหมดแล้ว
โอเค
ฮะ
เรียบร้อย
ก็พรุ่งนี้เราจะได้เอากระถางมาวางได้เลย
ฮะ
ใช่แล้ว
ไหมคะ
ได้ฮะ
ตกแต่งได้แล้ว
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วรบกวนพี่ช่างช่วยเรียงกระถาง
ได้ได้
ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ รอเช็คระบบน้ำ
ต้องขอบคุณมากนะคะดีกว่าที่อัดคลิปไว้เยอะเลยยังไงก็ฝากด้วยนะคะพรุ่งนี้
ฮะฮะครับผม
ฝากหน่อยนึงนะครับถ้า
ฮะ
สู้ๆกันอีกวันหนึ่งขอบคุณ
ยังไง
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากเลย
ได้ได้
ฝากบอกพี่ๆด้วยนะคะ
ครับ
ครับผม
การเนรมิตโรงเรือนเกษตรจะเป็นอย่างไรต่อไป และเกมที่ 2 จะสนุกแค่ไหน ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ